โปรดอย่าเพิ่งปัดคลิปนี้ทิ้ง ใครที่เป็นแม่ค้ามือใหม่หรือว่ากำลังสนใจอยากจะทำอาชีพเซลล์แต่ยังกังวลว่าตัวเองขายไม่เก่ง เพราะเรามีเทคนิคดีๆมาให้ทุกคนนั้นฝึกฝนจนมี skill การขายที่เก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะหนึ่งเลยก็คือ เริ่มต้นจากการฝึกขายตัวเองก่อน เพราะว่าเรานั้นรู้จักตัวเองดีที่สุด แล้วลองคิดดูว่าตัวเองมีจุดเด่นหรือคุณสมบัติแบบไหน อาจจะ list ออกมาแล้วเลือกสักหนึ่งข้อ จากนั้นก็เริ่มการขายตัวเองด้วยการแนะนำตัว รวมถึงจุดเด่นบวกกับจุดขายที่คาดว่าจะมีประโยชน์ให้กับลูกค้า และที่สำคัญต้องทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นและมั่นใจในสิ่งที่เราขายอยู่ค่ะ 2. ไปเป็นลูกจ้างตำแหน่งพนักงานขาย เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ตรงตัวสุดๆ เพราะว่าคุณจะมีเจ้านายในการสอนงาน รวมถึงการประเมินผลต่างๆ แถมยังมีลูกค้าให้เราได้ลองขายจริง ๆ อีกด้วย 3. ฝึกการขายออนไลน์ให้เป็น การขายออนไลน์นั้นสำคัญและสนุกมาก แถมเริ่มต้นได้ง่าย ลงทุนก็น้อย ไม่ต้องมีหน้าร้าน แถมยังมีตัวอย่างให้คุณคอยดูเพื่อศึกษาวิธีการขายอีกด้วย 4. ฝึกตนเองให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือ แก่นแท้ของความน่าเชื่อถือก็คือการพูดความจริงแค่นี้เลยค่ะ การขายของด้วยความจริงในยุคนี้นั้น คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ อีกทั้งยังจะเป็นการบอกว่าคุณนั้นจริงใจต่อผู้ซื้ออีกด้วย นอกจากพูดความจริงแล้วจะต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา รวมไปถึงทำตามสิ่งที่คุณรับปากให้ได้ เท่านี้ก็น่าเชื่อถือมากๆ แบบไม่ต้องพูดมากกันเลยทีเดียวค่ะ 5. ฝึกถามและฟังให้เป็นหลัก เพียงแค่เริ่มต้นจากการถามคำถาม แล้วฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดดีๆ จากนั้นค่อยนำเสนอสินค้าบริการ โดยคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ และแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า แต่ห้ามพูดเกินจริง ให้พูดแต่ความจริง เท่านี้คุณก็ขายได้แล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ